สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการถักถุงใส่ขวดนมนะคะ เลยเราจะเริ่มจากการถักฐานก่อนนะคะ โดยจะถักโซ่ขึ้นไปห้าห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่ะ ไม่ได้ห้าห่วงแล้วนะคะ เราคล้องกลับลงมาแบบนี้นะคะ นะคะ ถักโซ่ขึ้นไปอีกหนึ่งโซ่นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะถักทีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นี่นะคะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ถักทีนะคะ ยี่สิบห่วงนะคะ หนึ่ง ในแถวที่สองนะ แถวที่สองถักยี่สิบนะคะ สอง หก เจ็ด แปด เก้า สิบเก้า ยี่สิบ นะคะ แถวที่สองนะคะ เราก็จะได้ยี่สิบห่วงแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ แถวที่สามเราจะเพิ่มเป็นสี่สิบห่วงนะคะ สอง สาม นะคะ เมื่อเราได้แถวที่สามนะคะ สี่สิบห่วงแล้วจะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับแถวที่สี่นะคะ เราจะถัก X นะคะ เราจะถัก X สี่สิบนะคะ ห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แถวที่ห้านี่เราจะถักด้านในแบบนี้นะคะ คือตอนแรกแถวที่สี่เราถักมาแบบนี้แล้วใช่ไหมคะ นี่นะคะ แถวที่สี่จะได้แบบนี้ เราก็พลิกนะคะ ออกมาแบบนี้นะคะ แล้วนะคะ เราก็กลับด้านนะคะ นะคะ ถักแถวที่ห้านะคะ เหมือนเดิมนะคะ สี่สิบห่วงนะคะ เราจะถักขึ้นไปนะคะทั้งหมดนะคะ สิบหก แถวนะคะ โดยการถัก X นะคะ สิบหก แถวนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ แถวที่ สิบเจ็ด กับแถวที่ สิบแปด เอ่อ แถวที่ สิบเจ็ด เราจะถักเป็น T นะคะ แล้วก็แถวที่ สิบแปด เราจะถักเป็น X อีกทีหนึ่งนะคะ ถักขึ้นไปนะคะ เรื่อยจนถึง สิบหก แถวนะคะ
นี่นะคะ เมื่อเราถักครบ สิบหก แถวนะคะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราถักแถวที่ สิบเจ็ด นะคะ โดยเราจะเปลี่ยนสีด้ายเป็นสีขาวนะคะ โดยเราจะถักทีนะคะ จะถักทีขึ้นไปนะคะ สำหรับแถวที่ สิบเจ็ด นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราถักแถวที่ สิบเจ็ด เสร็จแล้วนะคะ จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราถักแถวที่ สิบแปด นะคะ แถวสุดท้ายนี้เราจะถักเป็น X นะคะ
คราวนี้เราก็มาถักตุ๊กตาหมีกันนะคะ โดยเราจะถักทั้งหมด สิบ แถวนะคะ แต่ว่าแถวที่หนึ่งนี้เราจะถัก ห้า นะคะ ถัก X ห้า นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถักโซ่ ถักโซ่ขึ้นไปก่อน ห้า ห่วงนะคะ นี้นะคะ จากนั้นนะคะก็คล้องลงมาเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X นะคะ ห้าห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ จากนั้นนะคะ แถวที่สองนะคะ เราจะถัก X สิบห่วงนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ หลังจากนั้นนะคะ แถวที่สามเราจะถัก X ยี่สิบห่วงนะคะ นะคะ เราได้แถวที่สามแล้วนะคะ ยี่สิบห่วงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แถวที่สี่เราจะถัก สามสิบ นะคะ ถัก X สามสิบ ห่วงนะคะ นี่นะคะ เมื่อเราถักครบสิบแถวแล้วนะคะ จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ ส่วนการถักเก็บด้ายนะคะ ก็แค่นี้นะคะ ถักสอดขึ้นสอดลงแบบนี้นะคะ ถัก x ห้าเหมือนกันนะคะ เริ่มต้นจากการถักโซ่ก่อนเลยนะคะ ห้า ห้าโซ่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็คล้องกลับลงมานะคะ นะคะ แล้วก็ถัก x นะคะ ห้าห่วงนะคะ ในแถวที่หนึ่ง สอง สาม ส่วนแถวที่สองนะคะ เราจะถัก x สิบครั้งนะคะ ถัก x สิบห่วงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แถวที่สาม เราจะถักสิบสองห่วงนะคะ จากแถวที่สามจนถึงแถวที่สิบสองนี้นะคะ เราจะถักสิบสองห่วงนะคะ ซึ่งแขนกับ ถักไปเรื่อยๆนะคะ จนครบสิบสองแถวนะคะ สิบสองห่วงแล้วก็สิบสองแถวนะคะ ทั้งแขนและขาตุ๊กตานะคะ
นี่นะคะ เมื่อเราถักครบสิบแถวแล้วนะคะ เราจะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เอ่อ ขอโทษค่ะ สิบสองแถวนะคะ ซึ่ง เอ่อ ขากับแขนตุ๊กตาหมีนะคะ เราจะถักเหมือนกันนะคะ สี่ชิ้นนะคะ จากนี้นะคะเรามาถักหูพี่หมีกันนะคะ เราจะถักแค่ข้างเดียวนะคะสำหรับ หูตุ๊กตาหมีนะคะ เริ่มต้นด้วยโซ่ห้าห่วงเหมือนเดิมนะคะ สอง สาม สี่ แถวที่หนึ่งนะคะ ถัก เอ็กซ์ ห้า นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แถวที่สองนะคะ ถัก เอ็กซ์ สิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เราจะถักแถวที่สามนะคะ สิบห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แถวที่สิบ แถวที่สี่นะคะ เราก็จะถัก สิบห้าเหมือนเดิมนะคะ สาม สี่ ห้า หก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบ สิบห้า นะคะ แถวที่ห้าถักเหมือนเดิมนะคะ สิบห้าเหมือนกันนะคะ สำหรับ สำหรับหูตุ๊กตาหมีกับ หน้าของตุ๊กตาหมีนะคะ เราจะถักเหมือนกันนะคะ ห้าแถวนะคะ เหมือนกันนะคะ จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ นะคะ สำหรับถ้าจะทำเป็นหูนะคะ เราก็พับครึ่งนะคะ โค้งแบบนี้นะคะ นี่ก็จะได้เป็นหูตุ๊กตาหมีนะคะ สำหรับที่จะทำเป็นหน้านะคะ ก็ แบบนี้นะคะ นะคะ จากนั้นก็ไปดูการประกอบนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงกระบวนการตกแต่งหน้าพี่หมีของเรานะคะ โดยเราจะว่า โดยเราจะปักเป็นรูปจมูกแล้วก็รูปปากนะคะ เราก็จะปักจมูกเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ นี่นะคะ เราก็ได้หน้า เราก็จะได้จมูกกับปากของตุ๊กตาหมีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็มาดูวิธีการ เย็บติดประกอบนะคะ